สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่าน วันนี้เราจะมาอัปเดตบอนไซต้นมั่งคั่ง แนวสวนป่าแถบยุโรป เหมือนในเทพนิยาย หลังจากที่มีการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนปุ๋ยนะคะ ตัดรากริดใบ ผ่านไปแล้วสองสัปดาห์ หลังจากสองสัปดาห์ผ่านไป เขาก็ฟื้นตัวได้เป็นอย่างดี และแข็งแรงสมบูรณ์มากค่ะ สังเกตได้จากใบที่ออกมาฟูมาก สีเขียวสดใสมันวาวค่ะ การได้ดินใหม่ๆ จะทำให้ใบของเขาสมบูรณ์ และมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องควบคุมโดยการริดใบที่ใหญ่ออก เพื่อให้เขาสังเคราะห์แสงน้อย ใบจะได้เล็กลงนะคะ เรามาสังเกตดูนะคะ ใบของต้นมั่งคั่ง มันก็จะมีสามใบ อย่างตัวนี้นะคะ เราก็ตัดใบที่ใหญ่ออกนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีริดใบ